ต่อมานะครับ การแต่งรูปภาพให้สวยส่งผลดีอย่างไรกับการทำการตลาดออนไลน์บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ข้อแรกครับ โดดเด่นดึงดูดสายตาเนาะแน่นอนครับ ใครๆนะครับ ก็อยากเข้าร้านที่สวยงามนะครับ ใครๆก็ชอบความสวยงาม ดังนั้นนะครับ เพื่อเราจะได้เสิร์ฟหรือว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยสนใจนะครับ หรือว่าผู้มุ่งหวังก็ได้ครับ สนใจเนี่ยเราต้องโดดเด่นและดึงดูดสายตานะครับ ต่อมานะครับ เพิ่มความน่าเชื่อถือนะครับ เชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นครับ ก็เหมือนกับร้านที่เป็นตัวอย่างเมื่อกี้เนาะก็มีความเชื่อถือเชื่อมั่นนะครับ ลูกค้าก็จะตัดสินใจซื้อสินค้าหรือใช้บริการกับเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ข้อสุดท้ายครับ กระตุ้นการดำเนินการครับทำให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นการกระตุ้นนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเกิดทำการตลาดออนไลน์ หรือว่าคนที่ซื้อของในออนไลน์เนี่ย เขาแน่นอนครับ เขาไม่ได้ดูร้านเราร้านเดียวครับ เขาต้องหาตัวเปรียบเทียบครับ เช่นผมอยากจะซื้อของอย่างหนึ่งเนี่ย เช่นซื้อคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งเนาะผมก็ต้องหาร้านเปรียบเทียบว่าร้านไหนน่าดูเข้าไปดูไหมน่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเท่าไหร่ แล้วก็มีความสวยโดดเด่น แล้วก็เป็น professional มากแค่ไหนนั่นเองครับ